สาวเอ๋พรทิพย์นั่นเองค่ะ ที่ก็ออกมาเผยไปในทิศทางเดียวกันกับหนุ่มบ๊วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสบายใจขึ้นมากแล้วจริงๆ ส่วนตัวเนี่ยก็ได้กำลังใจดีจากสามีสุดเลิฟอย่างหนุ่มป๋อด้วยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะดูจากสีหน้าท่าทางก็น่าจะสบายใจขึ้นเป็นกองแล้วนะคะสำหรับนางร้ายหน้าสวยเอ๋พรทิพย์ค่ะ ที่ก็ขอควงสามีสุดเลิฟอย่างหนุ่มป๋อณัฐวุฒิไปร่วมงาน Slimming Plus Superstar Party ในฐานะ brand ambassador แล้วนะคะ ก็ยังออกมาเผยถึงกรณีดังกล่าวนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยได้ออกมาเคลียร์ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีแล้ว ก็สบายใจขึ้นแล้วก็โล่งใจมากขึ้นด้วยนะคะ พร้อมออกตัวอีกด้วยนะคะ ว่าหนุ่มป๋อณัฐวุฒิเนี่ยเป็นกำลังใจที่สำคัญที่คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดนั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จาก สาวเอ๋กันค่ะ
อย่างตามข่าวนะคะก็ก็เคลียร์จบไปแล้วค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะให้กำลังใจตลอดเนาะจริงๆแล้วพี่ป๋อให้กำลังใจทุกเรื่องแหละค่ะ
มันห้าปีแล้วมั้งรู้สึกใช่ไหมเรื่องนี้
คือไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะ คือเราเราเป็นสามีภรรยากันอะเนาะก็คือก็ต้องให้กำลังใจกันทุกเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยคือคือพี่ป๋อก็จะเป็นคนที่เข้าใจเข้าใจเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ว่าเรารู้สึกยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีแต่พี่ป๋อที่รู้อะไรเงี้ยพี่บวยเขาก็แบบเขาก็เขาก็เหมือนกับคือเหมือนกับเอ๋ก็คือแบบก็โล่งอกก็สบายใจแล้วทุกอย่างมันคลี่คลายแล้ว